สวัสดีครับผม เจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่พื้นที่บ้านปลายหานนะครับ ตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะครับก็ วันนี้ผมมาส่งรถตัก แอล ดับเบิลยู หนึ่ง ห้าหก เอฟ วี ให้พี่เจ๋งนะครับ ก็ ทีมงานท่านใดนะครับ สนใจ ทราย หยาบหรือทรายแบบไหนนะครับ หินดินทรายได้หมดนะครับก็ที่นี่ พี่เจ๋งแกเปิด จุด ขายนะครับหินดินทรายนะครับทีมงานท่านใดสนใจนะครับโดยที่มีลูกชายนะครับก็ โทรมาหาพี่เจ๋งได้เลยนะครับหรือติดต่อมาที่นี่ก็ได้นะครับหรือไม่ก็ ติดต่อผ่านผมมาก็ได้ผ่านเพจผ่านไลน์เดี๋ยวผมให้ข้อมูลพี่เจ๋งนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจรถ ตักของ XCMG นะครับก็โทรมาหาผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผม เจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นน้องเล็กสุดของเรานะครับ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี นะครับก็ เวทน้ำหนักอยู่ที่ห้าตัน ห้าตัน บวกลบห้าสิบกิโลนะครับก็ ระบบเบรก เป็นแบบคล้ายๆเหมือนทิฟฟี่นะครับก็คือลมดันน้ำมันนะครับแล้วก็ บุ้งกีขนาดหนึ่งคิวนะครับ ยกสูงจากพื้นนะครับจนถึงสลักบุ้งกีนี่อยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม เมตรนะครับสามารถตักใส่รั้ว สิบล้อรั้วสี่เส้นห้าเส้นได้สบายนะครับหกล้อนี่สบายอยู่แล้วนะครับอ่าเท่าแก่นะครับพี่เจ๋ง นะครับอืม นี่เลยครับอ่า ทีมงานท่านใดนะครับสนใจอิฐ หินดินทรายนะครับ หรือ สินค้าประเภทไหนนะครับติดต่อพี่เจ๋งได้นะครับหรือเข้ามา ในพื้นที่บ้านปลายหานนะครับ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะครับก็เข้ามาติดต่อที่นี่ได้นะครับก็มีทราย ทรายจะมีหลายเกรดนะครับแล้วก็มีดินถม นะครับ อ่าดินปลูกนะครับดินถมบ้านก็มีครบ อนาคตเห็นว่าจะมาให้ครบกว่านี้นะครับก็ วันนี้เรื่องงามยามดีนะครับพี่เจ๋งแกเอารถเข้าบ้าน <coughs> ที่จริงเอามาฝากไว้สามสี่วันแล้วนะครับฝากไว้บ้านญาติทีมงานนะครับก็วันนี้เลิกงามยามดีก็นำรถเข้าบ้านนะครับก็ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG นะครับหรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG ไม่ว่าจะเป็นแผ่นปูน นะครับ เครื่องสับนะครับ แมคโครรถเครนหรือสินค้าอื่นใดของ XCMG นะครับโทรมาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ อ่า ยังออกเบาๆอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวต้องสร้างความชำนาญความคุ้นชินนิดหนึ่งนะครับก็ สบายใจได้เลยนะครับใจรถตักของเราคนซื้อก็ หากเห็นรถตักของ XCMG นะครับ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี นะครับมั่นใจได้ว่าเลยว่าส่วนทึบนั้นหนึ่งคิวเต็มนะครับ ยิ่งลานไหนตักเกินส่วนทึบนั้นแสดงว่าท่านได้กำไรนะครับมากกว่าหนึ่งคิวแน่นอนถ้าเกิดท่านจะมาซื้อหินดินทรายที่ใช้รถตักของ XCMG นะครับเริ่มสตาร์ทตัวเล็กสุดก็คือ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี คันนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ พิเศษสุดๆนะครับณตอนนี้ถ้าทีมงานท่านใดนะครับสนใจรถตัก รุ่นนี้นะครับรุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี ก็ เรามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ตอนนี้นะครับมีดาวน์ หนึ่งแสนบาท ผ่อนสามสิบหกงวดนะครับ สองแสนบาทผ่อนสามสิบหกงวดและก็พิเศษสุดๆก็คือดาวน์ สามแสนบาท ผ่อนสามสิบหกงวด ถ้าดาวน์ สามแสนบาทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้เราจัด โปรโมชั่นคู่กับ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก และก็หนึ่งแปดหกนะครับ คือถ้าซื้อ ในเดือนสิงหานี้จนถึงวันที่สิบเดือนสิบจับฉลากนะครับ ดาวเท่าไหร่ท่านมีส่วนลดให้เท่านั้นนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG นะครับโทรมาหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ไม่ว่างานดินงานหินงานทรายนะครับเรามีทุกไซส์นะครับงานสินค้าทางการเกษตรเรามีหมดนะครับก็ ทีมงานท่านใดสนใจนะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็ยินดีให้ข้อมูลท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับถ้าสิบสี่จังหวัดจังหวัดภาคใต้นะครับรวมถึง พื้นที่จังหวัดประจวบนะครับหรือใกล้เคียงนะครับก็ผมสามารถไปถึงให้ข้อมูลได้ผมไปไปดูแลท่านเอง แต่ถ้าจังหวัดอื่นใดนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยสนใจก็โทรมาที่ผมได้ติดต่อมาได้เซฟเบอร์ขึ้นไลน์ทักไลน์มาได้ หรือติดต่อผ่านเพจ ผ่านเฟซ ดูผมใน YouTube นะครับก็ติดต่อผมมาได้หมดนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่าน อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าอยู่จังหวัดอื่นใดอื่นๆนะครับ ถ้าผมไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะส่งเบอร์ให้ทีมงานที่ดูแลในพื้นที่นะครับเข้าไปดูแลท่านนะครับเชื่อใจได้ว่าการบริการจากฝ่ายขายของ XCMG นี้เราดูแลท่านได้ได้อย่างเต็มที่ และสำคัญที่สุดก็ คือการบริการหลังการขายนะครับรถรุ่นนี้รับประกันหนึ่งปี หรือ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับเราจะเข้าตรวจเช็คทุก สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง นะครับ รับประกันหรือ อยู่ในช่วงรับประกันหรือนอกรับประกันเราก็เข้ามาตรวจเช็คให้ได้แค่ท่านโทรมาติดต่อมานะครับโดยที่มีช่างนั่นแหละครับ อืมนะมีช่างเกมครับอยู่พื้นที่ภาคใต้นะครับแล้วก็ทีมงานช่างนะครับ ปกติเราจะมีรถโมบายแบบนี้นะครับทั่วประเทศเราจะอยู่ประมาณห้าสิบคันนะครับภาคใต้อยู่ประมาณสิบคันนะครับก็เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรช่าง ทุกครั้งที่ผมมาส่งรถนะครับก็จะมีช่างเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ เพื่อจะมาตรวจเช็คนะครับปกติเราจะตรวจเช็ครถ ก่อนออกจากโชว์รูม แล้วแล้วก็ช่างในพื้นที่ต้องตรวจรับอีกหนึ่งครั้งนะครับก็มั่นใจได้ว่ารถเรามีคุณภาพนะครับ แล้วก็ตอนนี้รถเราขึ้นอันดับหนึ่งของไทยแล้วนะครับทีมงานท่านใดมองหารถตักอยู่ นะครับอย่าลืมตัดสินใจเลือกรถตักของ XCMG นะครับโทรมาที่ผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่าน แล้วก็ทีมงานนะครับ เพื่อนฝูงนะครับหรือที่เห็นผมใน YouTube นะครับสนใจหินดินทรายนะครับไม่ว่าจะหินถมหรือทรายหรือหิน นะครับหรือ อ่าขวดสมพื้นที่ต่างๆนะครับก็ ติดต่อพี่เจ๋งได้นะครับ อ่าอยู่พื้นที่ อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับก็หลายท่านรู้จักนะครับก็เหมือนผมเนี่ยมารู้จักวันนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าติดผมเป็นเพื่อนกับลูกชายของพี่เจ๋งอยู่นานแล้วนะครับน้องเขาติดต่อผมมาแล้วก็ โทรมาผ่านเฟซผ่านไลน์แล้วก็คุยกันนะครับสรุปต้องการรถหนึ่งห้าหกก็ เราก็เลยปิดจบกันนะครับแล้วก็ส่งมอบในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากรถตักของ LW หนึ่งห้าหก FV น้องเล็ก น้องเล็กของเราด้วยนะครับขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมนะครับหินดินทรายนะครับ ก็ติดต่อพี่เจ๋งได้นะครับพื้นที่อำเภอรัตภูมินะครับมีแมคโครด้วยนะครับแล้วก็มีรับถมที่ด้วยนะครับก็ ถือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับดูแลผมผมดูแลท่านนะครับส่วนใหญ่ผมขายไปผมจะทำคลิปให้แล้วก็ ผ่านมาผมจะมาเยี่ยมเยือนตลอดนะครับก็ บอกตรงๆว่าผมทำงาน XCMG นะครับครบหนึ่งปีวันที่ยี่สิบสิงหาคมนี้นะครับก็จำหน่ายมาหลายท่านหลายคันนะครับก็ส่วนใหญ่ ก่อนจากนี้ทีมงานจะรู้จักผมในนามฝ่ายขายรถ ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอีซูซุหรืออีโน่นะครับก็ณตอนนี้ผมมาขายรถเครื่องจักรใหญ่ ที่ใช้ในธุรกิจก็ถือว่าเป็น สินค้าที่คล้ายๆเคียงกันนะครับลูกค้ากลุ่มเดียวกันเพราะ ลูกค้าหลายท่านรู้จักผมดีนะครับก็อย่าลืมนะครับ เห็นผมในเฟซ ในเพจ ใน YouTube หรือใน ไลน์ ก็ทักมาได้นะครับหากทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG นะครับ ก็โทรมาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้ หนึ่งสี่สองสี่หกนะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มาติดตามดูเฟซด้านหลังนะครับ ขอบคุณมากครับผม